สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาใส่เบ็ด ปลาช่อนนะครับผม หมายของเราก็จะเป็นหมาย เหมืองหินเก่านะครับผม นี่ครับ เบ็ดของเรานะครับ เราจะใช้เบ็ดเบอร์ 15 นะครับผม เหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อปูนะครับ เหยื่อลูกปูนะครับ วันนี้ก็จะใส่แบบ เบ็ดธรรมดานะครับ ผูกกับ หญ้าผูกกับต้นไม้ครับแล้วโยนเอาเลยครับผม แต่เราไม่ได้ใช้ แบบ ไม้มัดนะครับ เบ็ดของเราเบอร์ 15 นะครับ เบ็ดเล็กหน่อยนะครับ ปูที่ผมใช้ก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไซส์กำลังพอดีนะครับ ผมจะเกาะตรงข้างตรงนี้นะครับ เพื่อให้ปูมันตายนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม เราจะผูกโฟมให้มันลอยด้วยนะครับ ปกติจะไม่ผูกนะครับ จะปล่อยให้มันลงไปตามดินเลยครับผม แต่วันนี้เราลองผูกดูนะครับ นะครับเราก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับ พอดีช่วงนี้ก็ ใกล้จะถึงฤดูแล้วนะครับ ฤดูใส่เหยื่อปูนะครับ ใส่ทำ เหมืองหินนะครับ วันนี้เรามาทดลองใส่นะครับ ใส่ประมาณ 10 อันนะครับ เราก็ใส่ประมาณนี้ครับ ก็จะผูกไว้กับต้นหญ้านะครับ นี่ครับ ให้มันวิ่งแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมารอกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ครับ ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จหมดแล้วนะครับผม ทั้งหมด 10 อันนะครับ เมื่อกี้ปลาช่อนขึ้นมาอยู่ตรงนี้สามสี่ตัว มีตัวไซส์โลเลยนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าจะกินเหยื่อให้เราไหมครับ ตรงนี้น้ำตื้นๆครับ ปลาช่อนวิ่งขึ้นมาอยู่ในป่านี้นะครับผม ที่สามสี่ตัวมีไซส์โลกว่าเลยครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ โอ้ พี่น้องถูกเลยครับ เบ็ดที่สองนะครับผม เพิ่งใส่ได้ไม่นานนะครับ ติดแล้วนะครับ ใส่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าอยู่ให้หรือเปล่าครับ อยู่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์เกือบโลอยู่ครับ มาแล้วครับผม อันนี้เบ็ดที่สองนะครับ ใสสวยเลยนะครับผม ดูครับ ใสประมาณโลหนึ่งครับ โล มาโลหนึ่งขีดนะครับผม มาครับ เดี๋ยวรอรุ่นตอนครับผม พี่น้องมีเชือกตึงอีกแล้วนะครับผม เบ็ดตรงที่ใส่เมื่อตอนที่ติดปลาเมื่อตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวฝนตกครับ เรามาดูตอนเย็นต่อนะครับ มีเชือกตึงนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าปลาจะอยู่ให้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ โอ้เหมือนปลาดึงเลยนะครับผม นะครับ นะครับ เชือกดึงมากตึงมากเลยครับ โยกโยกเหมือนมีปลาติดนะครับ หนักๆอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ปลาอยู่ให้หรือเปล่าครับ โอ้ยตัวอยู่ครับดึงไปแล้วครับอู้พี่น้อง พี่น้องติดไม้ครับ โอ้ที่เดิมเลยนะครับผม ที่ติดไว้ตอนกลางวันนะครับ ครับดึงน่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ น้องดูดึง ดูครับ ดึงแรงมากครับ จะได้ไม่เอาสวิงมาตักนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนะครับ มีดึงอยู่ครับ อู้ ดูเหมือนตัวใหญ่เลยครับผม ดึงแรงมาก อู้ พี่น้องไซส์เกือบ2 โลครับ ดูครับ ไซส์ใหญ่มากครับ ดูครับ ได้แล้วครับ ไซส์เกือบ2 โลนะครับผม ดูครับ ที่เดิมเลยครับที่เดิมเมื่อตอนกลางวันเลยนะครับผม ปาด ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับผม ที่เดิมเลยครับหมาย เบ็ดเดิมเลยครับที่ติดตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนครับผม มาดูผลงานของเราวันนี้นะครับผม วันนี้เราได้สองตัวนะครับ เมื่อตอนบ่ายตัวหนึ่งนะครับ นี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไซส์นี้ อันนี้เกือบ 2 โลนะครับผม ประมาณโล 5 โล 6 ได้อยู่นะครับ หมายของเราครับ หมายเหมืองหินเก่านะครับผม ใส่เหยื่อปูนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ ใส่เบ็ดประมาณ 10 หลังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากติดตามซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทางทุกช่องทางในโซเชียลเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นอีกตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม